โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับ FPS เสมือนจริงแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวลองแบบเออเคลื่อนที่ดูนะครับ เครื่องผมจะไหวไหมเนี่ย อันนี้ก็จะมี พลทหารยืนอยู่นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับ โอเค ทำการเคลื่อนที่ไป เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นิดนึงหรือเปล่าหรือทำการ move วิ่งมาเลย ภาพสวยใช้ได้นะครับแต่ว่ามีอาการกระตุกนะครับน่าจะขึ้นอยู่กับสเปคมือถือของแต่ละท่านด้วยนะครับผมเคลื่อนไหวเร็วมาก ไม่ได้ นะครับ ไปนะครับทำการ follow ไอตัวละครที่อยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้นะครับก็อาวุธออกมา อาวุธที่มีให้เลือกก็จะมีในส่วนของตัวเมื่อกี้นะครับพวก เอ เค ปืนพกหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีให้เลือกนะครับสองโหมดนะครับก็คือ Auto Fire กับ Manual Fire นะครับแนะนำตามระบบที่เขา recommend ไว้ก็คือ Auto Fire นะครับแล้วกดปุ่มสีเขียวแบบนี้นะครับมันจะเป็นภาพบรรยากาศ ตัวกราฟิกในเกมเวลาที่แบบเราถืออาวุธแล้วนะครับผมนะอันนี้เขาทำการต่อสู้ให้เราอัตโนมัตินะครับมันจะมีอาการกระตุกแล้วก็อาการ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center มีจัมป์ โอเค เล็งปกตินะครับทำการวิ่งนะครับ อ่ะ reload reload แล้ว reload อีกก็ได้เหรอ อ่ะจัมป์ครับ โอเค แล้วก็อันล่างครับฟึบ โอเค นี่ครับเล็ง เฮ้ยมีคู่ต่อสู้มานี่หว่ามีคู่ต่อสู้ที่ไหนล่ะมีศัตรูมาครับ ตอนต่อสู้อ่ะของผมมันค่อนข้างหน่วงนะครับ เนี่ยของผมมันค่อนข้างแบบไม่ใช่หน่วงดิกระตุกเลยนะครับเพราะว่า เอ่อมันไม่ไหวนะครับไอตัวที่ใช้อยู่นะตอนนี้นะครับ Victory เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวลองมา บุกกันใหม่นะครับอันที่เล่นนี้เป็นบอทหมดเลยนะโอเคครับผมหลังจากหลุดช่วง tutorial มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเล่นจริงนะครับมันจะกระตุกนะเพราะว่า iPad ที่ใช้ตัวนี้นะครับมันเป็น iPad ธรรมดารุ่นเก่ามากแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเข้าเกมได้นี่ก็ถือว่า บุญแล้วนะครับเห็นปะแค่ทำการลาก ตัวนี้นะครับ เออผมไม่มีไอตัว iPhone หรืออะไรแบบนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่อัดเกม iOS อะไรแบบนี้นะครับ iPad ที่ใช้ปัจจุบันนะครับน่าจะใกล้จะปลดระวางแล้วนะครับเนี่ย เพราะว่าแค่หันอะไรแบบนี้ก็กระตุกแล้วนะครับแต่ตัวเกมมันวิ่งได้นะภาพกราฟิกในเกมอะไรแบบนี้คือคือดูดีอยู่นะครับ คำสั่งนะครับอยู่ด้านขวาบนนะครับไอ้ด้านขวาตรงกลางนะครับอันนี้คือโดนแล้วนะ อันนี้คือโดนแล้ว เนี่ยคือโดนแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาที่แบบ อ่าเราโดนคู่ต่อสู้จัดการนะครับ แล้วเราทำการ respawn ใหม่นะครับ นี่เป็นพื้นที่ด้านล่างนะครับ ผมพาดูแค่ตัวบรรยากาศตัวกราฟิกนะครับ เพราะว่าระบบการต่อสู้อะไรแบบเนี้ย พอเล่นได้นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าถามว่าจริงๆ ถ้าเล่นแล้วมันหัวร้อนไหมเล่นแล้วหัวร้อนแน่นอนนะครับ กระตุกยับเลย หมายถึงไอตัวสเปคที่ผมใช้นะ เออ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มาจัดการผมให้จบๆกันสิ การผมให้จบๆไปหน่อย มองไม่เห็นใครแล้วนะครับ ไอตัวระบบมันจะเป็น auto fire นะครับ แค่ทำการหัน cursor อันนี้ไม่ได้จอท่านผู้ชมเป็นอะไรนะ คือมันเป็นจอในเกมนี่ครับ เวลาที่เราโดนคู่ต่อสู้จัดการนะครับ กระโดดจำไปดิ โอเค นี่ครับ รอ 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 รอเข้ามา เฮ้ย แต่จัดการได้หลายอยู่นะ ที่เราเล่นมันเป็นบอทไง คือมันเดินได้นะครับ แต่ผมไอกระโดดมองไม่เห็นนะครับ เรียบร้อย เออ respawn ใหม่สักทีนึงนะครับ เออ คือตอนที่เราไอ้นี่อ่ะ โดดเราจะโดดข้ามไปตัวนั้น นี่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 เล่นแบบกระตุกนะครับ พอเล่นได้ มา มา reload ได้ดิ reload ได้ดิ อยู่ไหนกันเฮ้ย reload กันสิ แมตช์หนึ่งประมาณห้านาทีนะครับ ถ้าแบบไม่กระตุกนี่บอกเลยว่า น่าเล่นแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มา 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 บอกเลย บอกเลย ยังแจมเลยครับ ยังแจมเลยนะครับ ยังแจมก็ตกอีกแล้ว โอเคครับผมก็เห็นบรรยากาศการเล่นกันไปแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่า ตัวเกมน่าสนใจดีนะครับ แล้วที่สำคัญคือเกมนี้ถ้ากราฟิกโอเคครับ มาเล่นได้ค่อนข้างลื่นนะครับ iPad ผมมันเป็น iPad เจนเก่าแล้วเก่ามากนะครับ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แล้วเป็นตัวแค่ตัวธรรมดา นะครับ ตอนนั้นเกมพวก พับจี หรืออะไรแบบนี้มันไหวนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยครับพอมีเกมที่ขนาดที่กราฟิกอลังการขึ้นครับ พอเล่นได้นะ เออโหมดการเล่นของเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ก็จะมีในส่วนของตัว Quick นะครับ ที่สามารถกดเข้าไปจอยนะครับ เล่นออนไลน์กับผู้เล่นอื่นนะครับ ก็คือสามารถเข้าไปเล่นกับผู้เล่นอื่นได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Free for All Free for All ก็คือลงไปใน map สิบสอง คนนะครับ แล้วก็ทำการต่อสู้กันทั้งหมดเลย อะไรแบบนี้นะ หรือใครไม่ชอบแบบนี้แล้วก็มี Deathmatch นะครับ Deathmatch เนาะก็จะเป็น หก วี หก นะครับ Domination นะครับ อันนี้แล้วก็มีตัว private ด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถทำการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ก็คือคำสั่งในการสร้างนะครับ เนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวแชร์ตัวเลขห้องให้เพื่อนนะครับ แล้วก็เลือกโหมดนะครับ ว่าจะเล่น Free for All Deathmatch นะครับ Domination นะครับ ผมอ่านอันไหนผิดก็ ขออภัยด้วยนะครับนะ เออแล้วก็มีแมปนะครับ ก็มี map ประมาณนึงประมาณ สามสี่ map นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราอยากเล่นคนเดียวนะครับทำไงได้บ้างนะครับ มีออฟไลน์เล่นกับบอทนะครับออฟไลน์เล่นกับบอทนะ ตัวนี้ก็เลือกได้นะครับ ว่าจะให้ผู้เล่นในเกมกี่คนนะครับอ่ะอย่างเช่นสูงสุดก็คือ สิบเอ็ด นะครับ เอาความยากไหน เอา hard เลยไหม หรือ easy นะครับ อยากลองเล่นก็ easy นะครับ หรือว่าเล่นกลางๆหน่อยก็ medium นะครับ hard ไปเลย โหมดการเล่นนะครับก็มี free for all deathmatch เหมือนเดิมนะครับ domination free for all นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ B C A อะไรแบบนี้นะครับ มีประมาณ สามสี่ map เนาะ map ตัวเกมนะครับ แล้วอื่นในเกมนี้มีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างนะครับ ด้านซ้ายล่างนะครับ ที่อุปกรณ์ตรงเนี้ย เราสามารถทำการใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะครับ เนี่ยจริงๆจะมีพวกอาวุธพวกนี้นะครับ อาวุธแต่ละอันนะครับ อย่างเช่น FAMAS นะครับ ก็สามารถติดลายเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็จะมี stat ด้านขวาบนนะครับ เห็นปะ stat แต่ละอาวุธนะครับ อาวุธในเกมนี้ก็มีให้เราปลดล็อกเยอะอยู่นะ อันนี้ลูกซองนะครับ ใครเป็นสายลูกซองก็มีนะครับ เนี่ย SCAR เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ คือมีเยอะนะ เอ็ม สิบหก ก็มีให้เล่นนะครับ เอ็ม สิบหก ก็มี อ่า Hunter Rifle นะครับ ก็มีให้เราเล่นเหมือนกันนะครับ เอ็ม วัน ก็มีนะครับ เอ็ม อาร์ สิบห้า ก็มีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ เอ็ม อาร์ เอ อาร์ เอาเฮ้ย หลุดเฉยเลย เนี่ยก็มีประมาณนึงนะครับ ก็จะแบ่งเป็นประเภทอยู่เนาะ เออปืนพกสั้น ก็มีตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ อ่ะ มันดูไม่ได้หรอ อ่ะ มีลูกซองสั้นนะครับ มีอูซี่นะครับ แต่ว่าจะขึ้น อ่า วี พี มาอย่างเดียวเลยนะลูกพี่ พี่จะขาย วี พี อย่างเดียวเลย <laughs> เออ แล้วก็มี เอ็ม พี ห้า นะครับ มันติดเป็นอาวุธสั้นได้หรอ ตัวนี้นะครับ เออ คืออีกอย่างหนึ่งในเกมนี้มันจะมีเสียงหายใจของตัวละครที่แบบดังมากนะ ไม่ใช่เสียงหายใจผมนะ เสียงหายใจตัวละครในเกมนะครับ เหมือนให้ให้สมจริงอะครับ เวลาตัวละครเหนื่อย เวลาตัวละครวิ่งนะครับ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่เป็นเซตพวก เอ่อ อี เอ็กซ์ พี คูณสองกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายบนนะครับที่ setting นะครับ เราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวอันนี้ Game Center ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ มีกราฟิกนะครับ สูงสุดอยู่ที่ด้านขวาสุดเลยนะครับ แล้วก็ FPS อยู่ที่ หกสิบ FPS นะครับ ตัว gameplay นะครับ ก็ถ้าสมมติว่ากล้องมันหันช้า ไอ้หันเร็วไปนะครับ ก็ลด ถ้าหันช้าไปก็กดเพิ่มนะครับ แล้วก็ เอ่อ เอช ยู ดี ตัวนี้ก็ปรับเพิ่มเติมได้นะครับ ตัว control ตรงนี้ ใช้ controller ได้นะครับเหนือใช้จอยได้นะ controller PlayStation Xbox Controller แล้วก็ปรับแต่งตรงนี้นะครับ ใครที่เล่นแล้วตัวเกมเป็น auto fire ใช่ไหมเราก็มาปิดตรงนี้ได้นะครับ อยากเล่นแบบเหนือชั้นก็มีอีกนะครับ ไม่ต้องใช้ตัวช่วยเล็งตัวช่วยอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องใช้นะครับ ก็ถือว่าแบบเราอยากเป็นมือโปรหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองปรับแต่งดู อย่างเข้าเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรม login รายวันนะครับ มีของต่างเพิ่มเติมนู่นนี่นั่น level up ก็มีของให้เราได้ลุ้นกันอะไรแบบนี้คือในเกมนี้ใครที่หาเกมที่เป็น FPS ที่สมจริงนะครับ ลองดูได้นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ